อ่ะนั่งโชว์นั่งโชว์โอ้โห1 2 1 2 action นี่
เก็บเลย
เก็บเป็นหรือเปล่า
สูงบนสูง
1 2 3โอ้โอ้ยแถมเสียงแถมสีด้วยนะคะพี่ๆ
ถือว่าโอเคนะครับในระยะเวลา1 อาทิตย์นะครับ ได้ น้องแป๋วสามารถเก็บของได้
เก็บของได้ด้วย
สวัสดีได้กราบได้แล้วก็นอนได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยกขายกอะไรยังค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
โอ
ครับผม
้
วันนี้เราจะพามาชมพัฒนาการของน้องมินนี่นะครับผมว่าไปถึงขั้นไหนนะครับ
พัฒนาการไปถึงขั้นไหนแล้วเนาะวันนี้นะคะก็ จะพาพี่ๆมาชมนะคะว่าแป๋วแหววในวันนี้ทำอะไรเป็นแล้วบ้างนะคะพี่ๆค่ะก็ หลายๆท่านติดตามพัฒนาการของน้องตั้งแต่ยังอยู่กับแม่นะคะจนตอนนี้ได้เริ่มเข้าโรงเรียนแล้ววันนี้มันจะมาทำอะไรให้พี่ๆดูคะ
กราบก่อนเลยลูกกราบ
กราบยังไง โอ
กราบสวย
้
กราบเลย
ยเสียงแหบๆโอ
สวัสดี้จ้าก่อนแล้วสวัสดีจ้ากราบก่อนสวัสดีจ้าก่อน
กราบ กราบยังไง
ขึ้นมา
กราบยังไงลืมกราบหรือยัง
เอาลืมกราบหรือยังเอาสวัสดีจ้าก่อน
โอ้ยกราบนะคะกราบ
กราบย่อด้วย
กราบย่อโอ้ยจะวนเวียนไปหาพี่ดินทรายอย่างเดียวเลย เพราะว่าอากาศเย็นดีจังเลยค่ะพี่ๆ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงโชว์ยังไง กราบย่อยังไงติ๊กตอกติ๊กตอกลืมท่าลืมท่านี่
ขอเสียงด้วยเอา
โอ้โหนะคะ นั่งโชว์นั่งโชว์โอ้โห1 2 1 2 action นี่
เอาสูงชูก่อนชูก่อน
โอ้ <laughs> นี่
ชูก่อนสูง
action โชว์ก็ได้นะคะพี่ๆ พัฒนาการในวันนี้นะคะก็ เริ่มแบบ เริ่มนั่งเป็นนะคะนั่งเป็นนั่ง action เป็นนะคะ
นี่ลูกมานี่ไปไหน
ไปไหนนั่นไปไหนนั่นดูซิว่าเขาจะไปไหน
ไปไหน ไปไหน
ไปไหนนั่น
เอ้า
โอ้ย
ห่วงเหลือเกินนะทรายเนี่ยเอ้า
<laughs> ยังโชว์พี่ๆไม่เสร็จเลยทำอะไรเป็นบ้างน่ะ โอ้ย
วันนี้ก็ได้แค่ 2-3 อย่างนะครับ
ได้แค่2-3 อย่างแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ถือว่าโอเคนะครับในระยะเวลา1 อาทิตย์นะครับ ได้ น้องแป๋วสามารถเก็บของได้
เก็บของได้ด้วย
สวัสดีได้กราบได้แล้วก็นอนได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยกขายกอะไรยังค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ
โอ้ ไปไหนแล้วน่ะน่า
แป๋วแป๋วแป๋วลูกตกลูกมานี่เร็ว
ตกลูกออกมาลูก
มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ยหนอ
มาหาพ่อเลยมานี่เร็ว เยอะเยอะเยอะ
ดูค่ะ
มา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 
ลงมาก่อนลูกลงมาโชว์พี่ๆก่อนโอ้ยหนอ
เอามานี่เนาะ มานี่เนาะเอาไม่ลงนอนดีกว่า
โอ้ อะแกล้งนอนหลับโอ้แกล้งนอนหลับโอ
โอ้สไลด์ล้งเหรอจะสไลด์ลงเหรอลูก
ย สไลเดอร์ลงโอ้ยแกล้งนอนหลับก็ได้นะคะพี่ๆ <laughs> ก็พัฒนาการน้องแป๋วแหววในวันนี้นะคะ นอน action เป็นแล้วโอ้ยดูพุงย้อยๆลงแล้วพุงเริ่มย้อยๆแล้วนะคะนี่ ไหนแกล้งนอนหลับยังไงอ๋อนั่งเล่นโอ้ดูท่านั่งซะก่อนค่ะพี่ๆโอ้โห
แกล้งนอนหลับยังไงลูก
เป่าลมเป่าลมนี่ นี่ โอ้อะแกล้งนอนหลับ
แกล้งนอนหลับยังไง
แกล้งนอนหลับยังไงลืมแกล้งนอนหลับหรือยัง <laughs> แล้วแต่อารมณ์นะคะ บางทีก็อยากจะอ้อนพ่อมากๆก็จะแกล้งนอนหลับให้พ่อกอดนะคะ โอ้ย
ไปเดี๋ยวพอไปแล้วไป
ปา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 พวกเราไปเที่ยวดีกว่าเยอะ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 
มานี่เรา
เราไปเที่ยวดีกว่าปะ ไหนพ่อลองโชว์ step เก็บของของแป๋วแหววดูหน่อยซิมีอะไรไหม มีแบงค์มีเศษไม้อะไรไหม
ไม่มีแบงค์ครับ
ไม่มีแบงค์เลยใช่ไหม เดี๋ยวแม่นิกดูก่อน
เฮ้ยจับดูจับดู
กาบ step ต่อไปน้องแป๋วแหววจะมาโชว์เก็บกิ่งไม้นะคะ
เก็บทุน เก็บบนสูง
เก็บส่งพ่อ
สูงสูง่
นี อุ้ย
เก่ง
เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ๆโอ้ยส่งเสียงให้ด้วยเก็บโชว์อีกรอบซิเดี๋ยวจะหาว่าแป๋วคุย
เก็บไปเรื่อง เก็บเลย
เก็บเป็นหรือเปล่า
สูงบนสูง
1 2 3โอ้ยแถมเสียงแถมสีด้วยนะคะพี่ๆ
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าหน่อย
ค่าก่อน ค่าสวยลูกขอบคุณค่าก่อน
โอ้ยกราบขอบคุณค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ๆขา
ล้างลงด้วย
กับน้องแป๋วแหววอ่ะนั่งโชว์อีกเหรอ จะนั่งโชว์อีกอ่ะนั่งโชว์อีกนั่งโชว์ด้วย โอ้โหเก็บโชว์ด้วย action 1 2 3ปิ้ว <laughs> ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะพี่ๆนี่เก็บส่ง อ่ะเก็บอีกรอบหนึ่งสิ
เก็บมาลูกเก็บ
เดี๋ยวจะหาว่าแป๋วคุย <laughs> เก็บไม้ลูกเก็บไม้
เอาไม่เก็บโซ่ลูกเก็บไม้ลูก เอาไหม
<laughs>
เก็บมาเลยเก็บมาก่อน
อ่ะเก็บส่งพ่อยังไง
เก็บมาเลย
พ่อทำตกเอ้า <laughs> จะไปเล่นทราย
เอา
นี่แล้วบอกแล้วว่าอย่ายอนะคะอย่ายอ <laughs>
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บมาเลย
เอ อ อ่ะเก็บส่งเก็บส่ง
สูง
ขอบคุณค่ะนะคะพี่ๆ
ไปเล่นดินไปไปเล่นดินไปเลย
ไป วันนี้เอาแค่นี้พอรู้แล้วคนเขาเก่งแล้ว คนเขารู้เรื่องแล้วเขาเก่งแล้วโอ้ยดูค่ะพี่กองทราย standby รอจ้าปิ้ว นะคะ ก็ <laughs> จะประมาณนี้ทุกวันนะคะพี่ๆนั่งลงนั่งลงนั่งลง แล้วก็หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะทำไมแม่นิกใส่สายยางกับขาอีกข้างหนึ่งของน้องแป๋วนะคะเพราะว่า ใส่ไว้ไม่ให้น้องเขารู้สึกหวาดเสียวหวาดกลัวนะคะกับข้างที่เขาไม่ถนัดเนาะไม่ได้แน่นนะคะพี่ๆเป็น สายยางเหมือนเราใส่กำไลอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราใส่กำไลอย่างนี้นะคะ ใส่สายยางเป็นสายยางธรรมดานะคะก็จะใส่ 2-3 วันให้เขาแบบ รู้ว่าข้างที่ไม่ถนัดก็ เพราะความสามารถจับได้นะดูได้นะอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เพราะว่าเขาจะถนัดทางขวาเนาะทางซ้ายเขาจะไม่ถนัดนะคะ ก็ ถึงแม้เขาจะไม่ถนัดก็ไม่ได้ให้เขาถนัดสองข้างแต่ว่าอย่าให้เขารู้สึกหวาดเสียวหวาดกลัวนะคะเผื่อบางทีเราเดินข้างซ้ายเขาหรือว่า ใครอยู่ข้างซ้ายเขากลัวเขาจะกลัวนะคะ โอ้โห
เอามาคุณพ่อไปลูกไปเถอะ
สบายใจเลยแป๋วแหวววันนี้พัฒนาการของแป๋วแหววนะคะนั่งเป็นเก็บเป็นแอคท่าเป็นแล้วนะคะพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแป๋วด้วยนะคะน้องก็เพิ่งเข้าโรงเรียนได้1 อาทิตย์นะคะพี่ๆอาจจะยังไม่รู้แบบ professional เนาะ <laughs> ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเป็นกำลังใจให้แป๋วแหววตัวน้อยๆด้วยนะคะพี่ๆ ผิดพลาดประการใดนะคะครอบครัวของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อ่ะ พ่อแสนสุข โอ้ น้องแป๋วแหววตัวลายมาอีกแล้ว
สวย
แป๋วแหววคนตัวลาย ครับก่อนโอ้ยดูค่ะไปอ้อนพ่อแล้ว นี่แหละค่ะ นั่นนางไปถูพ่อแรงดูพ่อเปื้อนแล้วนะ โอ้ยหนอ อ่ะกอดน้องลูกกอดน้อง รักน้องลูกรักน้องโอ้ยดูค่ะลูบหัวเบาๆนี่ละค่ะ <laughs> เลี้ยงให้อยู่ด้วยกันเลี้ยงให้รักกันก็จะอยู่ด้วยกันได้แบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าพ่อจะตกมันบ่อยแต่พ่อก็ไม่เคยทำร้ายใครนะคะ ขอแค่อย่ามายุ่งกับพ่อก็พอนะคะ <laughs> แต่ในส่วนของช้างพังเพศเมียเนี่ยพ่อจะเลิฟมากนะคะ ให้แต่มาเถอะพ่อพร้อมอ้ามือกอดนะคะ เป็นยังไงลูกจะไปหาพี่ดินทรายอีกแล้วใช่หรือเปล่า จะไปหาพี่ดินทรายใช่ไหมลูก โอ้
ไปไหนลูก
เขาก็รักพ่อกันสองคนแหละเนาะ ไม่มีใครรักแม่นิกเลย เขาก็รักแต่ตาอ้วนแหละเนาะ อ้าว แป๋วไปถูพ่อแรงนะลูกดูค่ะ เริ่มสนิทเริ่มให้ใจพ่อแสนสุขเริ่มไว้ใจกันเริ่มถูเริ่มเล่นไปด้วยกันอย่างนี้แหละค่ะพี่ๆดูค่ะกอดน้องพ่อกอดน้องโอเค ยกหัวขึ้นด้วยเดี๋ยวโดนน้อง ดูค่ะ เป็นผู้ชายขรึมๆก็มีมุมน่ารักเลี้ยงน้องได้เหมือนกันนะคะพี่ๆนี่ ครอบครัวของเราเราเลี้ยงให้รักกันทุกเชือกนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช้างพลายช้างสีดอช้างตัวผู้กับช้างเด็ก เราก็ต้องเลี้ยงให้เขารักกันนะคะพี่ๆเลี้ยงให้รักกันเลี้ยงให้ผูกพันกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ภาพก็จะออกมาน่ารักแบบนี้เลยนะคะ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าอุ้ยแม่นิกพ่อแสนสุขเนี่ยเพิ่งจะหายตกมันน้องแปรแหววเข้าไปจะไม่เป็นอันตรายเหรอนะคะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะเอ็นดูน้องนะคะเอ็นดูน้องแล้วก็เวลาพาน้องแป๋วเข้าไปหาพ่อแสนสุขใกล้ๆแบบนี้ก็พ่อควานต้องอยู่ด้วยตลอดเวลานะคะ เราก็ต้อง save ลูกเราทั้งสองเชือกนะคะแต่ว่าพ่อก็ไม่ได้ทำอะไร น้องแป๋วแหววเลยนะคะ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ แป๋วแหววไปมุดแต่ท้องพ่อเลยนั่นอยากได้น้องแล้วบ่ลูก เอ้ยถ้าอยากได้น้องต้องบอกพ่อแสนสุขกับแม่โดะนะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็สังเกตดูเลยนะคะเวลาน้องแปรแหววเข้าไปมุดในช่วงของใต้คางพ่อแสนสุขเนี่ยเขาจะยกหัวยกคางยกมือขึ้นนะคะมือหรืองวงนะคะ ยกขึ้นเพื่อให้รู้ว่าเขาเอ็นดูนะเขารักนะเขาไม่ทำร้ายนะคะพี่ๆนะคะนี่ ดูค่ะ เขาก็จับก็บายกันแบบนี้แหละค่ะ นะตกราวแล้วก็บายกัน <laughs> บายก็แปลว่าจับเหมือนกันนะคะพี่ๆนี่แหละค่ะ อยู่ด้วยกันรักกันแบบนี้ดีแล้วนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ชื่นใจนะคะดีใจลูกๆรักกันนะคะ ไปไหนอีกแป๊วแวว ไปไหนอีกนี่โอ้ยเนาะไปไหนนี่พ่อไปแล้วพ่อ ไปไหน น้องแป๊วแหววไปไหนคะเอา ไปดีกว่าไปเที่ยวดีกว่าไปเที่ยวกันไหม เอา ไปแล้วค่ะ คนเป็นสาวแล้วก็ต้องการเวลาส่วนตัวบ้างแหละเนาะโอ้เขาเคยได้กินหญ้าตรงนั้นไงที่นิกให้กินไงเธอจำได้เปล่า โอ้ยสลัดจำได้ดูค่ะ ใช่ใช่ใช่ที่ตอนนั้น เราพาไปกินหญ้าตรงนั้นเพราะว่า
มาลูกมาเยอะเยอะเยอะ
คุณยายปลูกหญ้าไว้ข้างในสวนผักด้วยนะคะ
มานี่มามานี่เร็ว หาพ่อลูกไป
เอ้ยโตเป็นสาวแล้วไปกินเองได้เลยพ่อไม่ต้องเหนื่อยอู้ดูค่ะดูค่ะ
มานี่เร็วเยอะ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  ไม่เอาลูกไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีนลูก
จะปีนแล้วจะปีนแล้วจะปีนรั้วแล้ว
มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ยหนอ
ย่าเหรอลูก
หิวยาโอ้
เฮ้ยเนาะ
คนเขาก็มาชมสวนบ้างแหละเนาะ
พ่อทำความสะอาดพ่อแสนสุขก่อนลูก
เออ ไปทำความสะอาดให้พ่อก่อนเดี๋ยวค่อยมากินหญ้าลูกโอ้ย นี่แหละค่ะ เพราะว่าน้องนิกอะเคยให้น้องอะกินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเขาจำได้นะคะ พี่ๆ โอ้ยสลัดคักสลัดคักนางเป๋วนี่เนาะ <laughs> โอ้ ไปกันค่ะ
สวัสดีครับคุณ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครับก่อน โอ้ นี่ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแปลแววขอบคุณค่าหน่อย
สวัสดี สวัสดีครับก่อนครับก่อน
โอ้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมินนี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย